ไม่มีความเสี่ยงอะไร ที่เสี่ยงเท่ากับการไม่ลงมือทำอีกแล้วค่ะ มีเรื่องที่ คนสำเร็จเขา เคยผ่านอุปสรรค หลายครั้งที่คนสำเร็จเขาเคยล้มเหลว แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้คนสำเร็จเหล่านี้เขาอยู่ได้ในธุรกิจ หรือประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาต้องการหรือความใฝ่ฝันของเขา คือการเสี่ยงค่ะ เสี่ยงที่จะทำ อันตรายที่สุดคือไม่กล้าคิด อันตรายที่สุดคือไม่กล้าแลก อันตรายที่สุดคือไม่กล้าทำค่ะ วันนี้ถ้าคุณต้องการไปสถานที่แห่งหนึ่ง แล้วเราไม่กล้าที่จะสตาร์ทรถ ไม่กล้าที่จะขึ้นขับ เราจะไปถึงไหมคะ ไม่มีทางค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอยากจะฝากข้อคิดไว้กับทุกๆคนว่า เราต้องการทำอะไร เราโฟกัสอะไรแล้ว ให้เรากล้าค่ะ กล้าตั้งเป้าหมายไปเลย กล้าลงมือทำไปเลย กล้าที่จะเรียนรู้ แล้วที่สุดเราถึงค่ะ อาจจะช้านิดนึง แต่เราไม่หยุดเดิน การที่เราไม่หยุดเดินทำให้เราถึงเป้าหมายได้ค่ะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ